สวัสดีครับอาจารย์เอก
ครับครับ
นะครับวันนี้ก็สุดท้ายเลยนะครับก็สัมภาษณ์อาจารย์เอกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับความรู้สึก
ครับ ครับ ครับ
นะครับอาจารย์เอกครับวันนี้ พิธีการเสกเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหจะต้องบอกว่า
เข้มข้นแค่ไหน
เราเคยทำเหรียญดวงกันมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เราทำสมบูรณ์กว่าเหรียญดวงไปจนสมมติเหรียญดวง5อันนี้ไป15
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเนาะ
เพราะเนื่องจากว่าจำนวนดูของบวงสรวงสิ่งที่เราทำพลีมากใช่ไหมฮะแล้วเรา
ครับครับครับ ใช่
สวดบทบูชานพเคราะห์ทุกคนไม่เคยได้ยินบทนี้
ใช่
นี่ใช้มาเป็น100 ปีแล้ว
นี่คือ
แต่มันศูนย์หาไม่เจอกัน ครับผม
คือว่าวันนี้จัดเต็มว่างั้น
เอาให้เต็มที่
แล้วสวดอะไรลงไปบ้างครับวันนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดการทำบูชานพเคราะห์มันคือทำให้เกิด คนเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเกิดความโชคดีสวัสดีมีอายุมั่นขวัญยืนจำไว้นะวัตถุมงคลที่ขลังดีทั่วประเทศเนี่ยถ้าไม่ได้เสริมอายุของผู้ใช้ไว้ ก็ไม่มีประโยชน์เขาจะต้องอยู่ใช้สตังค์กับเราไปนาน
ได้ครบคือครอบจักรวาลวันนี้
ๆใช่ใช่ใช่อยู่ดีมีสุขรวยรุ่งนะครับผมคือความปรารถนาของมนุษย์ทั่วไปเนาะ
ถือ ครับถือว่าเป็นวัตถุมงคลของวัดถ้ำขุนแผนที่ครบและสมบูรณ์ที่สุด
สมบูรณ์แบบครับไม่เป็นพระเมฆสิทธิ์รุ่นนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบไม่ได้ขาดตกบกพร่องไม่ได้ย่อหย่อนกว่าในอดีตที่เคยทำมาเลย
โอ้โห ครับ
ผมมีความมั่นใจมากนะ
โอ้โหสุดยอดเลยอาจารย์เอก
ครับผมเพราะว่าเราทำพิธีโดยละเอียดมาโดยตลอดนะครับแล้วก็
ครับ
ในส่วนของวัตถุมงคลรูปแบบสวยงามเนาะ
ครับ
แล้วก็ทุกคนเนี่ยที่เอาไปเนี่ยคือนำไปใช้ นะครับอาหารอะไรก็ช่างถ้าไม่ชิมไม่รู้ว่าอร่อยไง
ครับ
นะครับวัตถุมงคลเช่นกัน
นำสร้างแล้วนำมาใช้ได้จริง
ใช่ นี่คือหลักการของเรานะครับ
นำมาใช้ได้จริง ครับผมแล้ววันนี้
ครับ
มีจอมขมังเวทจากที่ไหนบ้างครับอาจารย์
เราปัจจุบันรวมตัวกันเป็นซุ้มจอมขมังเวทนำโดย ครูหมอเท่าอาจารย์เพชรก็คือพ่อเพชรนะครับ
อาจารย์เพชรพ่อเพชรพ่อเพชร
พ่อเพชรก็คือเจ้าสำนักตักศิลาภาคใต้จังหวัดตรังนะครับก็คือท่านเป็นเขาอ้อแต่สาขาจังหวัดตรังคือตัวท่านเนี่ย
โอ้โห ครับ
ทั้งนั้นน่ะจนถึงน่ารู้จักท่านหมด ทั้งภาคใต้เพราะท่านเป็นรุ่นครูใหญ่แล้ว
ครับครับครับ
ครับผมแล้วก็อาจารย์แขกลือซออาจารย์อ๋อบอทอง
โอ้โห
นะครับมากันหมดอาจารย์เนรมิตสับเปลือไฮโซคุณไหม
รู้จักครับรู้จักครับ
อาจารย์ออยอาจารย์ต๊อกบารมีปู่วรเดี๋ยวนะใครอีกที่ยังไม่ได้ไล่ชื่ออาจารย์ พลอยนี่ลูกศิษย์ต่างประเทศเยอะคือพูดง่ายๆเป็นตัวท็อปนะทั้งนั้นอาจารย์แอดเทวดานี่ก็
ระดับหัวกะทิของประเทศไทย
ลูกศิษย์ต่อจากครูบาอาจารย์ใหญ่อาจารย์ทองตลาดปูก็ได้ยินไหมในต่อมาก็เป็นอาจารย์แอดเลย
ครับครับรู้จักครับ
ทำบรรลุนะครับอาจารย์แอดเทวดาเนี่ยนะครับก็ถือว่าสุดทุกท่าน
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์เอกถือว่าเป็นรุ่นที่สุดแล้วของวัดถ้ำขุนแผนตั้งแต่เคยสร้างมา
ครับ ผมว่า เราทำดีที่สุด นะครับผมใช้คำว่าดีที่สุดลองใช้ดูสิมันเป็นยังไงครับ นะ
ต้องลอง
ต้องลอง
ต้องลองครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์เอกวันนี้ครับสวัสดีครับ
นะครับผม ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ